สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกเดือนกับรายการจดหมายข่าวเล่าเรื่องสำหรับเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชร แน่นอนว่าถ้าพูดถึงจังหวัดกำแพงเพชร สิ่งที่หลายคนนึกถึงนั่นก็คือกล้วยไข่นั่นเอง เพราะกำแพงเพชรค่ะ ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งกล้วยไข่ เนื่องจากกล้วยไข่ของที่นี่ค่ะ เป็นผลไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัด ขึ้นชื่อในเรื่องของความหวาน ดังคำขวัญที่ว่า กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง พระแสงล้ำค่า ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องชื่อมรดกโลก แต่ปัจจุบันค่ะ พื้นที่เพาะปลูกกล้วยไข่ ลดลงเป็นอย่างมาก สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีหน่วยงานในพื้นที่อย่างสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยในเรื่องของการเร่งฟื้นฟูกล้วยไข่ให้ได้คุณภาพในครั้งนี้นะคะ ก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนั่นก็คือกรมส่งเสริมการเกษตร และในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร ท่านศักดิเดชแก้ววิเศษ มาร่วมพูดคุยและบอกถึงแนวทางในการจัดการกล้วยไข่กำแพงเพชรให้ได้คุณภาพ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีอะค่ะว่าจังหวัดกำแพงเพชรมีผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญขึ้นชื่ออย่างกล้วยไข่ตามคำขวัญของจังหวัดและอยากจะทราบว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่ะมีการเพาะปลูกกล้วยไข่เป็นอย่างไรแล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะเล่าประวัติ กล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรสั้นๆให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือเมื่อประมาณ90 ปีที่ผ่านมามีพ่อค้าชาวจีนท่านหนึ่งชื่อว่านายฮักคึงแซ่เล้าเป็นพ่อค้าเรือเล่มาปักหลักทำมาหากินอยู่จังหวัดนครสวรรค์ต่อมาได้อพยพมาทำมาค้าขายที่จังหวัดกำแพงเพชรและได้นำกล้วยไข่ต้นแรกมาปลูกที่ตำบลเกาะตาลอำเภอขานุวรสบุรีจังหวัดกำแพงเพชรต่อมาก็ได้ ขยายพื้นที่ปลูกไปยังตำบลใกล้เคียงและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดกำแพงเพชรปี 2535 เคยมีพื้นที่ปลูกมากที่สุดประมาณ 30,000 ไร่แต่ในช่วงระยะ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ปลูกกล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมีพื้นที่ปลูกประมาณ 2,000 ไร่เองอันนี้ก็คือสถานการณ์ครับ
จากปัญหาพื้นที่การเพาะปลูกกล้วยไข่ที่ลดลงอะค่ะเรามีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะเพื่อให้การผลิตกล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรมีคุณภาพ
ในเรื่องของการพัฒนานะครับกล้วยไข่ของกำแพงเพชรนั้นนะครับเรามองไว้ที่3ด้านด้านที่1ในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อให้เอื้อต่อการผลิตกล้วยไข่ให้มีคุณภาพด้านที่2ก็คือการพัฒนากระบวนการผลิตกล้วยไข่ของพี่น้องเกษตรกรจากเดิมเนี่ยเคยมี เบอร์ C เบอร์ B ให้กลับมาเป็นเบอร์ A หรือเบอร์ A เพื่อให้ได้คุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดนะครับ และเรื่องสุดท้ายถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ เนื่องจากว่าปัญหาหลักปัจจุบันเนี่ย ก็คือเรื่องของวาตภัยนะครับ เพราะนั้นจะต้องหาวิธีในการ จัดการกับปัญหานี้ หลักๆก็คือมีอยู่3ด้าน โดยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยก็ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐนะที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้การพัฒนาทั้ง3เรื่องนะครับไปสู่เป้าหมาย ก็มีอยู่4ขั้นตอนครับที่เราได้ร่วมกันดำเนินการ ก็คือ1จะต้องไปจัดเวทีชุมชน เพื่อสรุปและถอดองค์ความรู้ของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกกล้วยไข่ในปัจจุบัน 2 สืบค้นข้อมูลทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับกล้วยไข่ นะครับ 3 มาร่วมกันวิเคราะห์แนวทางพัฒนา และเรื่องที่4ก็คือนำแนวทางพัฒนาสู่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่เพื่อพัฒนาให้ได้คุณภาพต่อไปครับ
แล้วจากการศึกษากระบวนการและแนวทางการจัดการกล้วยไข่กำแพงเพชรของเกษตรกรค่ะ เราได้พบปัญหาในเรื่องอะไรบ้างคะ
จากการที่ทีมงานนะครับโดยประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตามที่ผมได้นำเรียนมาได้ลงเวทีจัดทำเวทีชุมชนเพื่อถอดองค์ความรู้ของพี่น้องเกษตรกร ก็พบว่าปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่พบอยู่เนี่ยมีหลักๆอยู่3เรื่อง เรื่องที่1ในเรื่องของวาตภัยเกิดขึ้นเป็นประจำเกือบทุกปีทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยซึ่งผลผลิตกำลังจะได้รับกำลังจะได้เงินแล้วเนี่ยเสียหายเป็นจำนวนมากเป็นประจำเรื่องที่2ในเรื่องดินเสื่อมความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลงเรื่องที่3โรคแมลงศัตรูพืชและปัญหาที่พบจากการจัดเวทีชุมชนหลักๆก็คือในเรื่องของการจัดการธาตุอาหารในการเพาะปลูกกล้วยไข่ของพี่น้องเกษตรกรยังมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อเพิ่มคุณภาพกล้วยไข่ ยังผิดอยู่อันนี้เป็นประเด็นปัญหาที่เราค้นพบในพื้นที่ครับ
จากการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและหน่วยงานอื่นๆค่ะ มีผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับหน่วยงานที่ร่วมเข้าไปบูรณาการก็ประกอบไปด้วยหน่วยงานที่เป็นเจ้าของแผนงานด้านการเกษตรของจังหวัดซึ่งจะต้องนำแผนหรือข้อเสนอแนะแนวทางพัฒนาจากการไปจัดเวทีชุมชนและก็ไปร่วมกันวิเคราะห์พื้นที่ออกมาเป็นแนวทางพัฒนาแล้วบรรจุไว้ในแผน ในการพัฒนากล้วยไข่ซึ่งเป็นพืชอัตลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรนี่ก็คือหน่วยงานของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์หลังจากนั้นก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่จะต้องไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานประกอบไปด้วยสถานีพัฒนาที่ดินนะครับในเรื่องของดินเสื่อมจะทำยังไง ในเรื่องของน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกในเรื่องของโรคแมลงก็คือหน่วยงานกรมวิชาการ จากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต2พิษณุโลกที่จะต้องเข้ามาช่วยกันดำเนินการนอกจากนั้นก็ยังมีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดครับซึ่งนอกจากจะเป็นหน่วยงานที่ เชื่อมโยงเรื่องตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรแล้วเนี่ย ยังเป็นหน่วยงานที่ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดที่ขึ้นทะเบียนเกษตรขึ้นทะเบียนกล้วยไข่เป็นสินค้าอัตลักษณ์หรือสินค้า GI ของจังหวัดกำแพงเพชรตั้งแต่ปี 2559 ที่ผ่านมาแล้ว มีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงาน มหาลัยในพื้นที่ก็ประกอบไปด้วยมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรอันนี้มา นำเสนอข้อมูลในเรื่องของการแปรรูปเพิ่มมูลค่ามหาวิทยาลัยนเรศวรก็ได้จัดทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไข่เพื่อให้ได้สายพันธุ์กล้วยไข่กำแพงเพชรแท้นะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้นำมาปลูกของกำแพงเพชรและสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรเองเนี่ย ก็มีการส่งเสริมระบบแปลงใหญ่ในกล้วยไข่ซึ่งตอนนี้เนี่ย มีอยู่ทั้งหมด3แปลงเพื่อที่จะนำพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าสู่การพัฒนาอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง เสร็จแล้วก็จะนำองค์ความรู้หรือ KM ที่เราไปทำไว้ในพื้นที่เนี่ย มาขยายผลให้กับกลุ่มกล้วยไข่แปลงใหญ่เป็นหลักเพื่อพัฒนาสู่คุณภาพจากที่ผมบอกว่า C มาเป็น B นะครับเดิมเนี่ย 70% ให้กลับมาเป็น A และ AA มากขึ้นอย่างน้อย 50% นะครับในอนาคตอันใกล้ครับ
มีการวางแผนการพัฒนากล้วยไข่ เช่น การแปรรูป การตลาด และการส่งออกด้วยไหมคะ
สำหรับในเรื่องของ การพัฒนานะครับต่อยอดด้านการตลาดนั้นปัจจุบันกล้วยไข่แปลงใหญ่ที่เรามีทั้งหมด3แปลงเนี่ยมีอยู่1แปลงที่ดำเนินการเป็นรูปธรรม เพราะสามารถผลิตกล้วยไข่ให้ได้คุณภาพอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับมาเป็นเกรด A เป็นเกรด AA แล้วเนี่ย เชื่อมโยงกับบริษัท S&P นะครับเพื่อนำกล้วยไข่ เข้าไปจำหน่ายใน ซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเกษตรกรที่ผลิตทั่วไปและกลุ่มนี้จะนำร่องขยายผล ไปสู่เกษตรกรกล้วยไข่แปลงใหญ่อีก2แปลงและเกษตรกรข้างเคียงในส่วนของการส่งเสริมด้านการตลาดเพื่อส่งออกนั้นน่ะ มันเคยมีการทำมาแล้วครับมีบริษัท นะครับที่มาลงทุนทำอยู่ที่อำเภอคลองลานประมาณ500ไร่สุดท้ายนะครับกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษคือเปลือกบางเพราะนั้นการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างลำบากการรักษาเนี่ยหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันน้อยมันไม่เหมือนกล้วยไข่เกษตรศาสตร์2นะครับถ้ากล้วยไข่เกษตรศาสตร์2เนี่ยทางจันทบุรีทางเพชรบุรีนั้นเขาทำเป็นหลักเพื่อส่งออกเปลือกมันจะหนาเพราะนั้นเหมาะสมกับการส่งออกมันไม่บอบบางนะครับมันไม่เสียหายง่ายเหมือนกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชรแต่อนาคตนะครับก็ยังมีความหวังว่า ถ้ากล้วยไข่กำแพงเพชรกลับมามีคุณภาพตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเนี่ยก็น่าจะเชื่อมโยงตลาดนะครับหาวิธีที่จะส่งออกนะครับต่อไปครับ
ถ้าเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่ในจังหวัดกำแพงเพชรประสบปัญหาในพื้นที่ค่ะ หรือมีข้อสงสัยจะสามารถปรึกษาสอบถามที่ช่องทางใดได้บ้างคะ
ครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ปลูกกล้วยไข่ให้จังหวัดกำแพงเพชรก็ตามหรือว่าเกษตรกรที่หรือพ่อค้า นะครับภาคเอกชนที่ต้องการผลผลิตกล้วยไข่ที่มีคุณภาพ ไปจำหน่ายเนี่ยสามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับผ่านทาง Facebook สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรหรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็ 055 711 060 หรือสอบถามผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ครับ
ขอบคุณค่ะ แนวทางในการจัดการกล้วยไข่กำแพงเพชรให้ได้คุณภาพของสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ เพราะเป็นการเตรียมวางรากฐานขยายตลาดในอนาคต เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่ต่อไป ใครที่ผ่านไปมาในโซนภาคเหนือก็อย่าลืมแวะจังหวัดกำแพงเพชรเพื่ออุดหนุนกล้วยไข่รสหวานตำนานเมืองกำแพงเพชรกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ